ครับ สวัสดีครับ ก็มาดูวิดีโออันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จากรูปนี้นะครับ กลายมาเป็นรูปนี้นะฮะ ก็ดูมีการแต่งหน้าแต่งตา background blur ต่างๆ สีจัดจ้านนะฮะ สีแบบเป็นอีกโทนหนึ่ง คุณภาพภาพนี่คนละเรื่องนะฮะ ถ้าดูจากสีภาพแบบคนละเรื่อง อันนี้ก็คือทำ รวดเร็วนะฮะ จริงๆก็ต้องใช้เวลาทำให้มันเนียนนิดนึง มาเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลา มาเริ่มจากตัว portrait ตัวนี้นะฮะ ผมก็ซูมเข้ามา เก็บรายละเอียดก่อนนะครับ ก็ใช้ Spot Healing Brush Tool นะฮะ Paint มันนะฮะ ก็เพื่อทำการลบ อันนี้มันมีเสื้อ มันเก่าก็ลบทิ้งนะครับ มันมีด้ายออกมาก็ลบด้ายออกก่อน เดี๋ยวพอ ทำแล้วเดี๋ยวมันจะน่าเกลียดเห็นด้ายแลบออกมามันจะไม่สวย ก็เก็บรายละเอียดให้ ทุกอย่างนะฮะ อย่างเช่น หน้ามีผงมีฝายมีสิวมีอะไรก็ เก็บให้เนียบนะฮะ ผมก็พยายามเก็บให้เรียบร้อยนะครับ เท่าที่จะทำได้นะฮะ ก็พยายามเก็บ ก็ใช้เวลานิดนึงก็ ทำให้ดูกันสดๆ ก็ อดทนนิดนึงนะฮะ <laughs> หนวดโกนเกินไม่เรียบร้อยมีขนเกินออกมาก็แต่งไว้ครับ ปึ๊บ โอเค ดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูว่าซิโอเค ไม่มีด้ายออกมาแล้ว โอเค มีตรงไหนอีกไหม โอเค ไม่น่าจะมีละ ถ้าดูจากคร่าวๆ โอเค ต่อไปก็จะทำให้หน้าใสนะครับ ทำให้หน้ามันมันๆใสๆนะครับ ก็เปิดต้องใช้ layer นะครับ กด F7 นะครับ เรียก layer panel ขึ้นมา ปึ๊บ โอเค ส่วนอันนี้เอาเก็บไว้ก่อนฝั่งนี้ โอเค ก็ผมก็ทำการ duplicate layer นะฮะ ก็ลากมันลงมาที่ตัวสร้าง layer ใหม่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากด Ctrl D dog นะก็ได้นะครับ Ctrl D dog อ้าวไอ้ Ctrl J ครับ Ctrl J โทษทีครับ ผิดโปรแกรม Ctrl J นะครับ มันก็จะสร้าง duplicate layer ขึ้นมานะครับ โอเค คราวนี้ผมก็ layer นี้จะเป็น layer ที่ เกี่ยวกับ ใบหน้านะ เกี่ยวกับใบหน้า ผมก็ตั้งชื่อว่า face นะ face โอเค ต่อไปไปที่ filter นะฮะ layer ผิวหน้านะฮะ Face แล้วก็ไปที่blur smart ไม่ใช่ smart นะฮะ surface blur ใช้ surface blur นะฮะ คราวนี้ดู ว่ามันจะเบลอเป็นแบบนี้นะฮะสังเกตดูได้มันจะออกเบลอมาเป็นแบบนี้ ผมตั้ง radius ไว้ 5 นะครับ threshold ไว้ 15 ก็ประมาณนี้แล้วกันขี้เกียจปรับก็ลองปรับดูกันแล้วกันนะครับ กดโอเค นะครับ ก็จะได้เรียบร้อยคราวนี้ตรงส่วนอื่นตรงส่วน background ด้านหลังจริงๆมัน จะถูกเบลอไปด้วยเพราะว่า layer ด้านบนมันเบลอถูกเบลอใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้ mask นะครับ ใช้ mask เพื่อใส่กับ layer face นะครับปึ๊บ สังเกตว่าจะมีแผ่น mask อยู่ด้านขวานะครับตรงนี้ ครับผมว่าใช้พู่กันนะครับสีดำนะฮะเพื่อทำการลบ background มันทิ้งนะครับในส่วนที่ ผมไม่ต้องการโอเค อันนี้ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่อง mask ก็ต้องกลับไปย้อนดูก่อนนะครับ จริงๆก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่จริงๆมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมจะ hide layer background ออกไปก่อนเห็นไหมครับ คือผมกำลังลบ พวก background ออกเพราะว่ามันเบลออันนี้คือผมทำลวกๆนะไม่ต้องคิดมาก นะฮะ แบบนี้นะฮะ จริงๆต้องใช้ความละเอียดละออนิดนึงก็ ทำเร็วไปนิดนึงนะฮะก็แบบนี้นะฮะ โอเค คร่าวๆโอเค อะไรประมาณนี้ นะครับก็ดูสังเกตว่าหน้ามันก็จะดูดีขึ้น ส่วนตากับปากยังดูเบลอๆอยู่มันดูเฟกไม่เหมือนจริงก็ พู่กันสีดำลบเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ตาด้วยก็ปรับให้มันเล็กลงนะผมก็กด ตรงบอใบไม้กับลอลิงนะฮะบอใบไม้ก็จะทำให้มันเล็กตัวลอลิงก็ทำให้ตัวใหญ่ๆนะฮะอย่างนี้ปุ๊บ ครับ ประมาณนี้ พอได้ ต่อไปเราจะมาเพิ่มไฮไลท์กับ shadow นะไฮไลท์กับ shadow เดี๋ยวเพิ่มไฮไลท์กับ shadow ผมก็จะใช้ burn เนี่ยมันก็จะทำให้ burn แปลว่าไหม้ใช่ไหมมันก็จะทำให้เข้มขึ้นนะครับ อุ้ย นะ burn เนี่ยฮะมันก็จะทำให้เข้มขึ้น นะ ส่วน dodge เนี่ยก็ทำให้มันซีดหรือว่าไฮไลท์เน้นไฮไลท์ผมก็จะใช้ dodge ก่อน ตรงนี้ผมให้ 50% นะครับ exposure นะครับ ผมมาที่ตัวแผ่นสีฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ เตรียมตัว adjust หัว brush ให้มันเล็กลงนิดนึงนะ เมื่อกี้ก็นั่นนะฮะ ค้างๆนิดนึง อันนี้ผมก็พยายามทำสังเกตดูถ้าผมปาดไปปื๊ดนะมันจะไฮไลท์เด่นขึ้นมาอย่างนี้นะ เห็นไหมฮะ แต่คือผมจะทำเฉพาะตรงสันจมูกแค่นี้เอง ทำบางๆนะค่อยๆทำ ตรงนี้นิดนึงเน้นตรงนี้ เดี๋ยวผมซูมเข้าไป อย่างนี้โอเคดูยังดูได้ดูเป็นสันนิดนึงนะครับ โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเน้นอีกนิดนึง นิดเดียวนะนิดเดียวนิดเดียว ไม่ต้องทำเยอะนะฮะตรงนี้ ตรงนี้จริงๆมันจะมีขีดอยู่นิดนึงก็เน้นๆมันบางๆก็ได้นะ อย่างนี้ ถ้ามันเยอะไปก็ แก้ไขมันซะนะ ค่อยๆทำนะฮะ อาจจะมีพลาดบ้างก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่ารีบทำอยู่ ตรงนี้ผมก็จะเน้นตรงนี้หน่อยแล้วกัน อุ้ย ถ้ามันเยอะไปก็สัก15ก็ได้ปาดไปเบาๆก็ได้นะอุ้ย ฮะปาดเบาๆก็ได้อุ้ย ค้างนะเล็กน้อยนะฮะ <laughs> เดี๋ยว คอมพิวเตอร์ผมค่อนข้างช้าโอ้ยไป clone stamp เฉยเลย ใช้ตัว Dodge นะค่อยๆทำ เดี๋ยวผมย้อนไปย้อนมานิดนึงโอเคอันนี้ก็ดูเป็นสันจมูกละดูคมนิดนึง ส่วนตรงปากก็เดี๋ยวผมลงมาที่ layer ด้านล่างนะ ใช้ทำไฮไลท์ก็ใช้ Dodge ให้มีไฮไลท์เหมือนเป็น lip นิดนึง นะฮะสังเกตดูนี่มัน15มันก็เลยไม่ค่อยเห็น มานี่ <laughs> ตลกนะฮะ สักครู่สักครู่ ค่อยๆทำฮะเมื่อกี้พอดีผมรีบปาดไปหน่อย ประมาณนี้ อะไรทำนองนั้นแหละฮะ ก็ต่อไปใช้ burn to เน้นตรงนี้นิดนึงนิดเดียวนี่10 burn to burn to burn to ผมแค่ 16% นะก็ค่อยๆกดตรงนี้เบาๆไม่ค่อยเห็นก็เพิ่มอีกนิดนึง ด้านบนนะฮะด้านบนโทษที นี่ดูเป็นสันจมูกเลยตอนนี้ คนตรงคอตรงนี้มันเนียนติดกันเกินไปก็พ่นมันหน่อย ค่อยๆทำ เข้มไปนะฮะก็ สัก 10% 10 เนาะ นะฮะก็เดี๋ยวมันเข้มเกินไปโอเคค่อยๆทำฮะ นี่ก็ ไม่งั้นมันจะมองไม่ค่อยเห็น หัวเนี่ยฮะก็มาละ นิดนึง นิดหน่อยนึง อันนี้ก็คือลองถูดูนะครับ ให้เพื่อนๆลองถูกันดูเผื่อ อุ้ย มันเป็นตัวเน้นไฮไลท์นะฮะเนี่ยโอ้ยบางทีถ้าเราเน้นเยอะเกินไปมันก็จะดูปลอมไปเลย โอเค โอเคฮะก็แค่นี้พอดีกว่าเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ ขอโทษทีนะฮะ ต่อไปฮะผมก็ copy หน้าถ้ามันเละเทะก็ขอโทษที ผมก็จะ copy หน้านี้ออกมาทำให้มันเป็นเหมือน layer เดียวนะ จริงๆ flat มันก็ได้แต่ผมขี้เกียจ flat ผมกด Ctrl A นะเลือกทั้งหมดเนี่ยก็มี selection รอบเลยกด Ctrl A กด Ctrl Shift C นะ Ctrl Shift C มันก็จะ copy ทั้งหมดเลยนะ แล้ว Ctrl V นะมันก็จะได้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งข้างบน อันนี้คือรูปที่เราแต่งหน้าแล้วนะ face done โอเค ผมตั้งชื่อว่า face done ก็คือตรงนี้ face job face job ก็ได้ face job ทำหน้าไปแล้ว โอเค ตรงนี้อาจจะมีเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงแต่ก็ขอโทษทีคราวนี้ต่อไปเราจะเริ่ม มาแต่งสีสมมติแต่งหน้าแก้อะไรเรียบร้อยแล้ว เพราะตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะฮะ ต่อไปผมก็ไปที่ image นะ adjustment มาดูที่ shadow highlight แล้วกันนะ ลักษณะการปรับ shadow highlight ก็ปรับเงากับปรับ highlight นะ ผมก็ จะปรับในลักษณะนี้นะครับ ใช้ ตาดู ชอบแบบไหนจัดไปเงานะฮะ ส่วนไฮไลท์ผมก็จะปรับสวนกันนี่ เริ่มเข้าที่เข้าทาง ก็จะเริ่มดูดีกว่าเมื่อกี้กดเอา preview ออกเพื่อดูความแตกต่างนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบดูตรงนี้จะดูชัดขึ้นนะครับสังเกตดู นะครับ ข้างหลังก็เริ่มมีสีสันขึ้นไม่เป็นไรกดโอเค นี่คือสิ่งที่เราทำอย่างแรกต่อไป มาดูที่ black and white นะใส่ black and white layer ลงไปปึ้ง นะครับ เลือกเป็น นี่นะครับ luminance อะไร luminosity นะฮะ คราวนี้ผมก็จะทำการ ปรับนะฮะในส่วนสีแดงให้มีลักษณะ สว่างขึ้นเล็กน้อยนะฮะเพราะหน้าจริงๆเราสีแดงอยู่เห็นไหม แดงให้มันสว่างขึ้นมาหน่อยปึ๊บปึ๊บไม่ต้องมากนะใจเย็นค่อยๆปรับทีละ จริงๆปรับทีละนิดเดียวพอนะฮะเพราะว่าถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันจะน่าเกลียด บางสีไม่มีความจำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องปรับนะไม่ต้องรีบอันนี้สีเหลืองใช่ไหมมันก็ดูสีเหลืองเนี่ยตามที่จับนะ ค่อยดูใจเย็นๆนะครับ สีเขียว ส่วนตรงนี้สีเนี่ยชมพูอะไรเนี่ย มันเวอร์เกินไปบางทีนะฮะ เราก็ต้อง control มันลงมา ส่วนอันนี้นะฮะมาเจนต้าคืออันนี้ก็กระเป๋า สีฟ้า blue นะเนี่ยดูเสื้อการ์ตูนนี้ ให้มันเข้มนิดนึงโอเค เราก็ทำการจูนสีนะครับ ให้ ถูกต้องนะ เป็นสิ่งแบบที่เราอยากได้ก็ผมจริงผมมาเน้นสีเข้มๆไว้ก่อน โอเคเพื่อให้มันจัดจ้านกว่ารูปแรกที่เราทำมาเนาะ ที่เราได้มา โอเคต่อไปครับ ต่อไปผมก็ จะทำการใส่ selective color ดีกว่า selective color นะ ก็จูนสีฮะตอนนี้ก็จูนกันอย่างเดียวจูนกว่าจะชอบเนี่ยฮะ วิธีดูง่ายๆนะครับต่อไป มันจะมีจูน หลายสีเลยเห็นไหม ให้เราเลือกก็ได้คราวนี้ผมจะปรับสี ตอนนี้ผมเลือกสีแดงอยู่ใบหน้าให้มันออก จริงๆภาพนี้ผมที่จะทำออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยผมก็หน้าต้องออก น้ำเงินนิดนึงนิดเดียวนะฮะไคแอนก็ออกสีแบบฟ้าๆดันมาหน่อย ประมาณนี้ เติมเหลืองไปนิดนึงด้วย เพื่อให้ดูมีชีวิตชีวานิดนึงนะฮะ ในส่วน black นี่มันก็คล้ายๆกับ เนี่ยฮะทำให้เข้มสว่างนะครับผม ฟึบ โอเค ต่อไปสีเหลือง ปรับสีเหลืองเนาะสีเหลืองผมก็จะเอาภายในสีเหลืองผมจะใส่สีอะไรเพิ่มไปดี สีเหลืองก็ใส่สีน้ำเงินไปด้วยนะฮะ ถ้าเราดันเป็นบวกนะฮะมันจะออกไปสีฟ้าๆแบบนี้ดูอมฟ้าๆ ตรงไซแอนนะฮะ บวกมันจะเป็นสีฟ้าแต่ถ้าลบนะฮะมันจะออกสีแดงๆแบบนี้ ผมออกฟ้าๆผมดันไปฟ้าๆนะ ส่วนมาเจนต้าถ้าดันไปเนี่ยมันก็จะออกมาเจนต้าออกสีชมพูชมพูหน่อย ถ้าดันทางซ้ายก็ออกสีเขียวอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ายังไม่ปรับมาเจนต้าก็ แค่นั้นนะฮะ ก็แล้วแต่ชอบต่อไปสีฟ้าสีคราวนี้เอามาดูนี่ดีกว่าฮะสีขาวสีเทาสีดำสีขาวก็ไฮไลท์นะสีดำสีเทาก็ mid-tone ก็ หลักๆก็ผมก็จะเลือก เนี่ยนะฮะ สีเทาก่อนนะครับผมแล้วก็ปรับ ให้มันออกฟ้าๆนะ cyan สัก10ก็เริ่มฟ้าแล้ว10 10 13แล้วกันเลข lucky number หรือเปล่า คราวนี้ก็ปรับ black ขึ้นมาสัก5นะครับ คราวนี้ภาพก็เริ่ม สีสันที่จ๊าดนะฮะ โอเคต่อไป black นะฮะผมก็เพิ่ม ให้มันเพิ่มขึ้นนะฮะ ปรับสีดำนะครับหรือว่าสี ในภาพนะครับหรือว่า shadow ในภาพนะครับสัก black สัก10 10 13เหมือนกันนะฮะแล้วก็ ให้มันเพิ่มสีเหลืองขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ในสีดำให้มันมีสีมืดๆอย่างเงี้ยนะฮะสี shadow ให้มันมีสีอมเหลืองนิดนึง สัก5สัก6แล้วกันนะฮะ แล้วแต่ชอบอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่สายตาของแต่ละคนเราบอกกันไม่ได้นะฮะ สีดำในสีดำก็อาจจะมีสีฟ้าแซมๆนึง เราไม่ได้ดูส่วนไฮไลท์สีที่สว่างๆนะ เราจะเอาสีอะไรดีเนี่ยฮะเนี่ยถ้าสีขาวใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เป็นสีขาวพวกนี้สีขาว ถ้าเราปรับฟ้ามันจะอมฟ้านะฮะอม cyan นะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง ไม่ต้องเยอะฮะ โอเค ต่อไป ใส่ hue หน่อยหนึ่งสีมันจัดไปหน่อยนะครับผมดัน saturation ลงมาหน่อย เมื่อกี้สีมันเนี่ยฮะสีมันจะเป็นแบบนี้สีมัน จี๊ดจนเกินความเป็นจริงนะผมก็ ดันลงมาหน่อยนะ drop สีมันลงมานะฮะ ประมาณนี้ได้ ต่อไปก็เอาอะไรดีวะ ต่อไปใส่ color balance นะก็แบบสีโดยรวมของภาพเลยแล้วกัน นะก็เหมือนกัน shadow mid tone highlight นะ เงาสีกลางแล้วก็สีที่สว่างที่สุด highlight ตาม ต่างๆเริ่มจาก mid tone ก่อน ภาพที่ผมบอกไปก่อนตั้งต้นแล้วว่าภาพนี้ผมก็จะอยากทำให้มันเป็น ออกสีฟ้าๆก็ blue ดันไป นิดเดียวพอฮะนิดเดียวฮะพอห้า ไม่พอ สัก10นะสัก10โอเค ดัน cyan ไปหน่อยนึง อ่ะ เยอะไป สัก8ฮะ ต่อไป highlight หา shadow ต่อไป shadow ก่อนผมเริ่ม shadow ก่อน เยอะไปสัก5แล้วนะครับผมดันฟ้าหมดนะฮะ cyan ด้วย-5 cyan ไม่ต้องก็ได้นะ โอเค ไฮไลท์ ผมก็จะทำให้มันอมเหลืองนิดนึงนะ โอเค โอเคประมาณนี้นะฮะดูให้มีความกลมกลืน โอเคต่อไปเอาอะไรดีอันนี้คือแล้วแต่ความชอบนะ บอกกันไม่ได้เป็น มีอะไรอีก curve แล้ว curve ก็ปรับมา ปรับกันปึ๊บ โดยปกติก็จะปรับเป็น S curve นะฮะแบบนี้ หรือแบบนี้ อันนี้ผมก็พยายามปรับ3จุดนะส่วนมากเขาจะปรับกัน3จุด ก็จะมีเน้น contrast นะฮะกับ brightness contrast นะความสว่างความมืดนะนี่ก็ดูหน้ามันจิ๊ดจ๊าดจิ๊ดจ๊าด มีแสงชัดเจนโอเคต่อไป Curve เราก็พอแล้ว ต่อไปเป็น Photo Filter แล้วกันใกล้จบแล้ว Photo Filter นะ ก็ให้ภาพโดยรวมตอนนี้ มันใช้เป็นแบบ warming นะมันเป็นแบบ สีแบบ โทนแบบส้มๆ ผมอยากได้ cool แบบน้ำฟ้าๆนี่ก็ใส่ cooling filter 80 ไป แล้วก็ opacity ก็ down ลงมาหน่อยนะฮะ ก็สัก50 ไม่ต้องไปใส่มันเยอะฮะใส่ให้มัน มี feeling ก็พอ โอเค อันนี้ก็ยังไม่จบนะ ต่อไปเราจะทำให้ภาพมันชัดก่อนเพิ่งใจเย็นๆ ผมจะทำให้ภาพมันชัดก่อนนะ อันนี้ภาพยังดูไม่ค่อยชัดนะ ผมจะทำให้ภาพมันคมขึ้นนะกดก็ Ctrl ผมก็จะ Copy ภาพนี้ก่อน กด Ctrl A เหมือนเดิมนะฮะ ก็ selection เหมือนเดิม Ctrl Shift C นะฮะ Ctrl Shift C Copy แล้ว Ctrl V มันจะขึ้นมาอันใหม่ โอเคนะ มันจะมีอีก layer หนึ่งข้างบน ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำงานต่อไปได้เลย โอเค คราวนี้ผมก็ จะเอาตัวนี้นะฮะ มาทำให้มันเป็นความคมชัดโดยการใส่ high pass นะ order นะ high pass สัก1พิกเซลก็ได้ครับ แล้วก็ ผมก็ใช้ linear light linear light linear light โอเค linear light ก็ดีครับ ภาพก็จะคมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คมทุกที่เลยเห็นไหม ซึ่งผมไม่ต้องการให้มันคมทุกที่ ผมให้ต้องการคมเฉพาะตัว main ด้านหน้าก็พอ นะครับ ก็ผมก็จะทำการใส่ mask ลงไป จะมี plate mask ตัวลบนะ ผมก็เอาพู่กันสีดำมาลบเหมือนเดิม เมื่อกี้ลบอะไรครับ ก็ลบ background ออกนะฮะ ให้มันคม นะครับ แค่นั้นเอง ง่ายๆ เนาะ โอเค แค่นี้เอง ต่อไปผมจะทำให้ background ด้านหลังมันเบลอ Copy รูปนี้อีกนะฮะ Copy รูปนี้อีกทีหนึ่ง Ctrl A Ctrl C Ctrl V นะครับ อุ้ย ผิดอันนะฮะ Ctrl A Ctrl Shift C Ctrl V นะฮะ ได้มาอีกรูปหนึ่งคราวนี้รูปนี้จะทำให้ background blur blur Gaussian blur นะฮะ blur สัก 2% แบบนี้ฮะ หรือว่าสัก 1.5 ก็ได้ สัก2 พิกเซลแล้วกันนะ โอเค นะครับผมกับ mask เหมือนเดิมฮะ แต่นี่ต้องใช้เวลา จริงๆต้องใช้เวลา mask ผมก็คราวนี้ mask ก็ลบสี เอาสีดำลบที่ตัวออกนะฮะ คร่าวๆนะที่ทำคร่าวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้ามีเวลาก็ต้องนั่งเก็บกันนะครับ Photo Filter ไว้ข้างบน อีจิป อันนี้อาจจะไม่ค่อยชอบ สีหรือเปล่าก็สามารถปรับจูนกันใหม่ได้ไม่ว่ากันนะฮะ ผมก็จะทำ กำลังเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ ใช้ selective color เหมือนเดิม ส่วนสีแดง เราจะชอบนะนี่เราจะชอบ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วกัน ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้เรื่อยๆหวังว่าคงได้เทคนิค อะไรบ้างนะครับผมก็ ขอบคุณมากครับแล้วไงก็เจอ วิดีโอหน้าให้ดูนะครับก็ดูภาพมันจะคมขึ้นหน้าก็ดูดีขึ้น background ใส ภาพดูใสขึ้นมากกว่าภาพ ที่เราเจอกันภาพแรกนะฮะซึ่ง ภาพที่ดูไม่ค่อยได้โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวคุยกันนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ